ใช่ครับ ถ้าถามว่ามันแรงน้อยกว่าตัวที่มีสายหรือเปล่า แน่นอนครับ มันแรงน้อยกว่าแน่ แต่ผมว่าสิ่งที่เราควรสนใจ คือมันแรงพอกับการใช้งานของเราหรือเปล่า และความที่มันเป็นไร้สายเนี่ย มันแลกมากับความแรงระดับนั้นนะเราโอเคหรือเปล่า มันสบายขึ้นขนาดไหน ผมว่าเดี๋ยวเราได้คำตอบกันครับ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ทาง Black&Decker ติดต่อมาว่า เฮ้ยผมมีของเล่นจะลองให้เล่นดูสนใจไหม ทีนี้พอบอกว่าเป็นปืนฉีดน้ำไร้สายเนี่ยผมไม่ลังเลเลย คือผมอะเล็งไว้อยู่แล้วนะว่าอยากได้ปืนฉีดน้ำไร้สาย คือจริงๆมันมีอีกยี่ห้อหนึ่ง อยู่ในHardware House ผมเคยเห็นอยู่ ซึ่งผมตัดสินใจนานมากเลยว่าแบบ อยากได้ แต่ เขายี่ห้อ อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน WOR อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ย ซึ่งเขาก็เป็นปืนฉีดน้ำไร้สายอย่างนี้เลย ทำไมถึงผมอยากได้ไร้สายก่อน ไร้สายเพราะถามว่าผมมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันไหมมี ผมว่าทุกบ้านมี แต่ทุกบ้านที่ไม่ค่อยหยิบออกมาใช้ คือตอนที่เราซื้อเรามั่นใจว่าเราจะได้ใช้บ่อยมาก แต่ที่ไม่หยิบออกมาใช้เพราะมัน ทั้งสายไฟสายน้ำต่อปืน คือทุกอย่างดูแบบช้า ยุ่งยากมาก เหมือนแบบสมัยก่อนแบบ คุณพ่อคุณแม่ให้ไปดูดฝุ่นนะครับ แล้วเราแบบโอ้โหลากสายต่อสายดูด แล้วหลังจากนั้นที่เรามีไม้ดูดถูพื้นแบบดูดฝุ่นแบบที่มันแบบไร้สายเลย เราก็ใช้งานมันบ่อยมาก อันนี้เหมือนกัน อันนี้คือเหมือนกันเด๊ะๆเลย ผมอยากได้เพราะเหตุผลนั้น แต่ ทีนี้ตอนนั้นผมก็เลยคิดมากมากว่า อ้าวแล้ว ถ้าผมซื้อตัวนั้นไปเนี่ย ผมมีอะไรที่มันเป็น system ของเขาบ้าง แล้วผมจะส่งซ่อมที่ไหน จะดูศูนย์ที่ไหน คือมันมีอาจจะมีนะ ผมไม่ทราบเอง แต่ผมแบบ เอ๊ะแล้วราคามันก็ไม่ ได้ถูกมากนะ มันก็แรงอยู่ใช้ได้เหมือนกัน ก็ เอ๊ะเอาไงดี จน Black&Decker ส่งตัวนี้มา แล้วผมได้ใช้ เดี๋ยววันนี้จะลองรีวิวให้ดูครับว่ามันเจ๋งขนาดไหน แต่ก่อนจะไปรีวิวเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู Build Quality ก่อนสำหรับช่องเราก็จะเป็น Build Quality ก่อนนะ ส่วนใหญ่ในตัวของตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็นพลาสติกหมดเลย สีส้มๆที่เห็นทั้งหมดตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผม ก็แข็งแรงอยู่นะ แข็งเลยแหละตกก็ไม่น่าแตกมั้งผมว่านะในแบบระยะถือ ซึ่งเขามีหุ้มยางส่วนนี้มาให้ส่วนสีดำตรงนี้เป็นยางเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ ส่วนสีดำตรงนี้เป็นยางทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นยางตรงนี้มีปั๊มเขียนไว้แบบ350 psi นะฮะอันนี้เป็นยาง นี่ก็เป็นยาง ข้างบนตรงนี้มีสวิตช์ High Low มาให้ ข้างบนมีสวิตช์ High Low มาให้ Low High High Low ดูแบบเอ๊ะ <laughs> มีสวิตช์ Low High มาให้นะฮะดันได้สบาย ยางของเขาอ่ะมันไม่ใช่ feeling เดียวกับ เครื่องมือช่างนะมันจะเป็นยางแบบ ไม่รู้สิเหมือนยางรถยนต์นะเหมือนแบบมีความแบบ rubber แน่นๆกว่า ไม่ได้เป็นความรู้สึก support กันกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเครื่องมือแต่ก็เป็นความจับถือที่ดูแบบ ดูถนัดเดียดูแบบ แน่นๆเหมือนยางรถยนต์น่ะเหมือนเป็นเส้นๆแผ่นๆอะไรอย่างนั้นนะ โอเคข้างหลังก็ เหมือนกันครับเป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็มีเขียนว่า blah blah เป็น20โวลต์นะครับผม ธรรมดาน้ำเข้าตรงนี้นะเดี๋ยวผมพลิกมาให้ดูง่ายๆน้ำเข้าตรงนี้ นี่เป็นสายน้ำเข้าเขาให้อันนี้มาเรียบร้อยแต่ผมใส่ไปแล้วผมขี้เกียจถอดนะฮะแล้วก็ตัวน้ำเข้ามีฟิลเตอร์กรองให้เรียบร้อย ก็โอเคดีระดับหนึ่งพวกเศษมันจะได้ไม่ติดเข้าไปข้างในนะครับผมตรงนี้เป็นไก เนี่ยเขาจะมีอันเนี้ยดันมาให้เวลาเพื่อนๆใช้งานก็กดลงมาก่อนปึ๊บ แล้วก็กด นั่น น้ำแป๊บครับ โอเคเดี๋ยวขอวางผ้าไว้ในฉากเลยนะเผื่อมันไหลออกมาอีกแล้วผมไปลองใช้งานแล้วผมตื่นเต้นมากเกินกว่าที่จะแกะกล่อง unbox แล้วก็ unbox ให้ดูก่อนแล้วค่อยใช้ผมไปใช้เลย <laughs> แล้วก็ชอบ เอาออกก่อนน้ำ เดี๋ยวเจ๊งไปดี โอเค อันนี้ก็เป็นไกด์นะครับถึงพูดถึงเรื่องไกด์แล้วโอเค ก็กดเข้าไปถ้าไม่งั้นก็จะดันๆอยู่อย่างนี้นะครับส่วนล่างอันเนี้ยผมชอบเขาดีไซน์มาดีก็คืออันเนี้ยเป็นกล่องใส่แบต คือใส่แบตเสียบเข้าไปเวลาเปิดอย่างนี้ ไม่ได้เปิดยากแล้วข้างในก็จะเป็นแบตเห็นไหมฮะเนี่ย นี่เป็นแบต โอเคเวลาใส่ก็คือใส่เข้าไปเลย แล้วกดให้ดังกิ๊ก เรียบร้อยแค่นี้ก็พร้อมทำงานแล้วก็ปิด ซึ่ง มันดีนะ มันดีนะ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อมีไหม แต่ถ้าจำได้รู้สึกว่าจะไม่มีนะ มันจะเป็นเสียบแบตเข้าไปเฉยๆ ซึ่งผมแบบ เฮ้ย นี่คือน้ำ นี่คือไฟ นี่คือน้ำ นี่คือไฟ คือแบบ ก็นิดนึงอะทำมาเป็นแบบ Better Shield เป็นแบบกันฝุ่น กันน้ำ กันละอองน้ำหน่อย เผื่อมันพลาดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็ดีนะ ผมว่าเขาโอเคอะตรงนี้ ต่อไปมาถึงขนาดเขากันดีกว่า นี่ขนาดเขา แห้งยังแห้งแล้ว โอเค นี่ขนาดเขา นี่คือมือผม แล้วนี่คือแขนผม เฮ้ยใหญ่นะ ไม่เล็กนะ คือใหญ่นะ อย่างนี้ก็50 เซนนะ แบบเส้นผ่าศูนย์กลาง50 เซน ปืนสัก30 เซนอะไรอย่างเงี้ย ลงมาตรงนี้อีก30 เซน ใหญ่ครับ ไม่เล็กเลยครับ โอเคครับ อย่างต่อไปหลังจากที่เรารู้แล้วมันใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูมันหนักเท่าไหร่กัน นะฮะโอเคครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 1.1 1.6 กิโลก็ โลครึ่งเกือบโล7 1.66 ก็เกือบ 1.7 โล ก็ถือว่าใหญ่นะ แล้วก็มีน้ำหนักอะผมว่ามีน้ำหนักพอสม แต่ก็ไม่ได้หนักมากมาย เล็กเบากว่าดัมเบล2 โล ที่ผู้หญิงยก ซึ่ง โอเคนะ ผมว่าเป็นอะไรที่รับได้ ทีเนี้ยประเด็นหลักๆของมันเลยคือ เวลาเราเลือกเครื่องมือไร้สายอย่างที่ผมบอกตอนแรก หรือว่าอย่างที่แฟนๆในช่องพอจะทราบไปแล้ว ถ้ามีใครถามว่าแบบซื้อสว่านตัวไหนดีซื้อ น้ำหกอีกแล้ว ซื้อสว่านตัวไหนดีซื้อ อันนี้ของอันนี้ดีไหม ซึ่งผม ก็แทบจะบอกกับทุกครั้งว่าแบบคุณมี system ยี่ห้อไหนคุณก็เลือกยี่ห้อนั้นก็ได้ เพราะว่ามันก็คงไม่ได้เทคโนโลยีต่างกันมาก ยกเว้นแบบเครื่องมือที่เฉพาะทางจริงๆ ทีนี้แล้วตัวนี้ล่ะ แล้ว Black and Decker ล่ะ มีอะไรที่เป็น system ของเขาบ้าง ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจำได้ เมื่อก่อนผมเคยรีวิวไปตัวหนึ่งก็คือ Black and Decker Multi Evo ที่เป็นสว่านถอดเปลี่ยนหัวได้ เขาสามารถเปลี่ยนเป็นจิ๊กซอว์เปลี่ยนเป็น เครื่องตัดอเนกประสงค์ เปลี่ยนเป็นเลื่อยฉลุเครื่องขัดกระดาษทรายคือเปลี่ยนได้เยอะมาก มีตัวเดียวคือ ครอบจักรวาล ตอนนี้ผมยังใช้อยู่แล้วก็ไม่ให้ทีมงานเอาไปใช้ด้วย เพราะว่ามันแก้ขัดได้ดีสุดๆเลย ซึ่ง Black and Decker 20 โวลต์ก็มีเหมือนกัน ตัวนั้นเป็น 14.4 มั้ง อันเนี้ยเป็น 20 โวลต์มีเหมือนกัน เท่ากับโอเค ข้อแรกคือไม่เคว้งแล้ว และผมคาดเดาว่าเพื่อนๆ น่าจะพอรู้จัก Black and Decker จากเครื่องมือทำสวนอยู่แล้ว ซึ่งใน system ของเขาผมได้สอบถามไปยัง Black and Decker เลยว่าแบบ สมมติว่าผมจะซื้อตัวเนี้ย แล้วใน system ของเขาอะคือผมจะ alone เลยไหม แล้วมันมีอะไรขายมากกว่านี้ไหมซึ่งเขาก็ส่ง product range ของเขามาให้มา มันมีทั้ง โอเค Multi Evo อันที่ 2 คือเครื่องฉีดน้ำ คือจริงๆเขาส่งมาเยอะ เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดู เนี่ยคือภาพที่เขาส่งมาว่าเขามีอะไรบ้าง แต่ตัวไฮไลท์ของผมเลยนะ ที่ผมชอบเลยนะ คือ Multi Evo อันนี้แน่ ๆ ตัวที่ 2 คือเครื่องฉีดน้ำ ตัวที่ 3 คือเครื่องตัดหญ้า 3 ตัวนี้คือเพื่อนๆสามารถใช้งานในบ้านคือแบบ เกือบ จะหมดละ โอเค อาจจะมีเลื่อยยนต์ไร้สายอะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยเพราะว่าไว้สำหรับเล็มกิ่ง ถ้าเพื่อนๆมีบริเวณในบ้านอย่างเงี้ยแล้วมีต้นไม้ที่ไม่สูงเกินไปอยากจะบังคับ shape มันเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นประเด็นที่ดีคือแบบเรายังขึ้นได้ปีนได้เตี้ยๆเนี่ย ผมว่าอันนี้คือ perfect อะ ฉะนั้นเท่ากับว่าคุณเนี่ย ไม่ โดดเดี่ยวอีกแล้ว คือถ้ามีตัวเดียวมี product มาตัวเดียว แล้วมีแบตแล้วมีชุดมาอย่างเงี้ย ผมเอาจริงๆผมก็ค่อนข้างคิดเยอะมากเลยนะแบบ เอ้าแล้วเรายี่ห้ออื่นก็ได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องมี system ของเขาก็ได้ แต่พอมา system ระดับนี้แล้วคือ <laughs> แน่นอน คือแน่นอนมากๆ ว่าน่าโดน ทีนี้หลังจากที่เกริ่นไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง แล้วก็มันเหมาะกับเพื่อนๆไหม เดี๋ยวเราไปลองคลิปสาธิตการใช้งานคร่าวๆกันครับ โอเคครับ ก็น่าจะจบไปหมดแล้วสำหรับทั้งคลิปการใช้งานทั้งรีวิวของตัวนี้คร่าวๆ ถามว่าผมชอบไหมคือ เลือกเลยแหละ เลือกเลยให้มันอยู่บ้านแน่นอน มันสะดวกกว่าที่คิดเยอะ คือที่เห็นในคลิปอาจจะดูไม่สะดวกมาก เพราะว่าอีกมือหนึ่งผมต้องถือกล้องไง แต่คือถ้าทำงานมือเดียวคนเดียวนี่คือ ตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านนะและการทำงานของเพื่อนๆจะสนุกมาก ถามว่าป้ายยาไหมใช่ มีเรื่องเดียวที่น่าจะเป็นเรื่องที่ผมแบบรออยู่ก็คือผมสอบถามไปว่าเขามีแบตที่ใหญ่กว่า เยอะกว่า 2 แอมป์ไหม เขาบอกตอนนี้ยังไม่มีอาจจะต้องรอแผนการเขานิดนึง ซึ่งน่าจะเป็นจุดบอดตอนนี้นะของผมนะ ก็คือผมอยากได้แบตเยอะกว่า 2 แอมป์เพราะว่าถ้าใช้งานบ่อยก็น่าต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะ น่าจะเป็นจุดเดียวที่ผมคิดนะ ตอนนี้ที่เคยใช้งานมานะ ก็ไปลองดูครับว่าน่าสนใจไหมอ๋อใช่ เจ้าตัวนี้สนนราคาอยู่ประมาณ 4,000 ติดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ว่าแบบสามารถเข้าไปซื้อหรือเข้าไปดูได้ที่ไหนนะฮะ แล้วก็ลองช้อปปิ้งกันดูครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ และคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปลองชมกันครับ ครับ สวัสดีครับ